ไม่ต้องมา
เขาไม่เล่นหลายคนเขาหลาย
มา นานิดมานานิดมา
จบ
เฮียเข้าไป
แล้ว พี่มา ลาดมาเร็ว เออ
เดี๋ยวนี้ครับ
ต้นไม้ไหน
จิตอาสาปลูกต้นไม้นะคะ
เนี่ย
ผมอยากดังผมเลย
หลายมันอลังการหน่อย
นั่งลงได้ไหม
ได้ครับ
โอเค
เอาถือ
หนึ่งสอง
เอาเด็กๆ โอ้ย เอาพี่หลอมาเข้ากล้องถั่วเกน่ะเออเขาจะได้แล้วเขาจะได้ส่งให้
ได้
เราจะเริ่มปลูกต้นไม้กันแล้วนะคะ มาถึงป่าเรียบร้อยแล้ว มาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว น้องคนสวย วันนี้ปลูกต้นไม้เหรอคะ
อยู่ชมกวาง
หนูสู้ไหม สู้ค่ะ เก่งจังเลย
เลยนู่นพี่หนุนไป เอาเลย
ต้นไม้600ต้น เราจะเริ่มต้นปลูกที่จุดนี้นะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นหลังรถเลย
นี่นะคะ ต้นไม้คนละต้น วันนี้เฮียนิดจะเป็นจิตอาสาปลูกต้นไม้นะคะ นี่เลย ต้นทองอุไรนะคะ สู้ไหมเฮีย สู้ๆ
เดี๋ยวเอาตัวกระสอบมายังไม่ได้ผูกมันง่ายเดี๋ยว
ไปเดินตามเข้าไป <laughs> ไปช่วยพี่ๆปลูกป่าไปลูกไป โน่นหนูจะถูกกล้องนะลูก ไปช่วยพี่ๆปลูกป่านะคะ ไป
เออมาเลยป้าก็บอกว่ามันจะเป็นอีกมุมหนูไงหนูก็ต้องเลยพามาไงว่าเอ้ยเขาไม่รู้จ้าหมู่บ้านหนูอ่ะ
ฉันนึกว่าเขาตั้งชื่อไว้เฉยๆไม่มีบ้านคน
บัวแล้วใครจะตั้งชื่อไปเฉยๆ ฝั่งทางนี้เลยด้วยก็ได้
แล้วหน้าบ้านเขาไม่ต้องคุณเข้าไป
เออหน้าบ้านไม่ต้องพูดแต่พูดถึงว่า ที่
แม่ถ้าแม่ทำอันนี้เสร็จแม่ไปล้างมือได้ไหม
ต้นมันเล็กมากต้นมันเล็ก
อะไรเป็นไงหรอ เสียงอะไรหนู นี่
กลัวเด็กๆแฉะ
ไม่เห็นตังอะไรจักอย่าง
เดี๋ยวกลัวเด็กไหลลงสระก็เลยเดี๋ยวรอบ่ายๆผู้ใหญ่เด็กเหนื่อยแล้วผู้ใหญ่ไปปลูกเองก็เลยพามาที่นี่
มือไปถูกมันเอง
บอกว่าจะพามาเที่ยวสวนสัตว์เต็ม เด็กๆเต็มเลย
หลอกฉันวันนี้
บอกแล้วก็สวนสัตว์จริงๆมีทั้งกวางมีทั้งอะไรเต็มตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวถือไปให้เขาก่อน
<laughs> เด็กน้อยชอบ
เออเด็กน้อยมันชอบ
สนุกจะตายชอบ ชอบเที่ยวกันนะเด็ก
คนต้นไม้เอาลงนะ
ผู้ใหญ่ปลูกต้นไม้เด็กน้อยก็เที่ยวเนาะ
เออใช่
ชอบหลาย
ค่ะเนี่ยมันจะได้รู้กันไงขาหนาเขาจะทำเป็น
มองกล้องหน่อยค่ะคุณพี่ <laughs>
สอนนี่ที่สอนนี่
ก้มหน้าก้มตาปลูกอย่างเดียวเลย
ลงเอาใส่ท้ายรถเลย
<laughs>
ป้าวางต้นไม้ให้หนูได้เลย
นี่มันห่างกันเกินไหมหัวหน้าห่างกันเกินไหม
เอาที่ก็ได้เลย เออ
เดี๋ยวมันจะไม่มีที่ปลูกไม่ร้อน
พนักงานคุดเด้อค่ะนี่ <laughs>
ไปถึงไหนแล้วไปสุดยัง
นู่นไปถึงนู่น
รัวไปสุดยัง
ยังเนี่ยนิดเดียว
ดูตรงนั้นใช่ไหม ของชูของนายเออเอาไปไอ้ทางนี้ก็เอาไป ตรงไหน
เอาให้สาวๆหน่อยถือไปคนละสองต้น
หียิบเลย ไม่เป็นไร
ถ่ายรูปเด้อถ่ายไว้เดี๋ยวส่งให้
มันตื้นแท้ ถุงมันใหญ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป
โอ้ยสาวน้อยช่วยกันน่ารักแท้นู่นน่ะ <laughs> แล้วคุณหนูล่ะคะลูกคุณหนูปลูกหรือยัง โอ้ยคุณหนูคุณนี่
หมดยัง
ฝนตก
<laughs>
พี่เอากระถางนี่มันนะ
มาเราวางเลยก็ได้
มันไม่ใช่ฝนมันเป็นน้ำค้างที่อยู่บนต้นไม้ <laughs> คนละต้นสองต้น แป๊บเดียวก็ได้เยอะ <laughs> กำลังมด กองทัพมดนะคะนี่ กองทัพมดของเรา
ต่อกลายเป็นมดเลย
<laughs> กองทัพมด ช่วยกันปลูกนะคะ น่ารักมากน้องๆที่นี่นะคะ
อันนั้นมันชนแนวของเขาแล้วใช่ไหม
เอาแค่ของหลวงพอ
เออมันก็ของหลวงจนไปชนคลองมันเด็ก
แต่ว่าเขาไม่ปลูกมาแล้วไง
ความแล้วก็ดู ความแล้วนะมา
มานี่ไหมหนูทำเองตั้งนะตั้งปั๊บหนูพยายาม
นี่
มันไม่ออกไง ต้องฉีกให้ออกด้วยลูกเด้อถ้าไม่เอาออกมันจะตาย ตีให้ได้นะ ตั้ง ตรงข้าวนะ
เหนือต้นหนึ่งเหนือ
เรียมาลงไหมลูกแกเลยลูกเออถือให้พี่เขาหน่อยเออเนี่ย
ที่มีตัวหวด
ไหนลูกปลูกแล้วใช่ไหม ไหนสู้ๆ สวัสดีท่านผู้ชมสิลูกวันนี้หนูมาทำความดีหนูชื่ออะไรคะ น้องหญิง นี่นะคะสาวๆน้อยทุกคนน่ารักทุกคนนะคะนี่
ผู้หญิงแล้วผมเป็นผู้หญิง
<laughs> อ๋อหนูไปช่วยแม่มาหนูเก่งมากเลย
เอ้ยยิงช่วยพี่ถือหน่อย เฮ้ยขอ มันจะโค่นล่มแล้ว
ไป กลับไปที่รถไปต่อ กองทัพมดของเราน่ารักทุกคนนะคะ เราก็จะปลูกกันไปถึงด้านหน้าถนนเลยนะคะด้านนอกเลยนะคะ ยังคงปลูกต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะพี่สาวของเรา ลงมือเองนะคะนี่ <laughs> ขนาดไม่สบายนะคะป่วยลงมือเองทุกช็อต
ไหนพี่นายไปไหนวะ
เฮียก็ทำหน้าที่ส่งน้ำ ปลูกไปแล้ว1ต้นนะคะ เดี๋ยวอีก3ปีจะมาดูต้นที่ตัวเองปลูก <laughs> ดูหนุน
เด็กๆอยู่มาสวนสัตว์ไม่ยอมมาเลย
ดู อุ้ยชอบไปดูเก้ง ไปดูเก้ง คนตัดหญ้าก็ตัดนู่นนะเจ้ารัฐเขาตัดหญ้าเห็นปะเวลาเขาทำเนี่ย เขาก็ทำได้นะ นี่เจ๊หนิงคนสวยของเรานะคะ ปลูกทุกต้นเลย <laughs> ปลูกทุกต้นนะคะ
เนี่ยมาตรงนี้สองต้น
เพราะว่าหน้าบ้านเขาไม่ให้ปลูกก็เลยไม่ได้หยอด อ๋อต้นไหนก็ตรงนั้นเนาะ
จ้ะ
หน้าบ้านก็สวยอยู่นะ
หน้าบ้านมันเรื่องไปตรงนั้น
อ๋อจากตรงนั้น
จ้ะ อ้าวนิดต้นนั้น
<laughs> ไม่ว่าจะแดดจะฝนพี่สาวเราลุยทุกที่ค่ะ จิตอาสาค่ะวันนี้ ทำงานเพื่อสังคมร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ค่ะเฮียนิดค่ะ ต้นนี้เฮียนิดปลูกนะคะ นี่
อันนี้จะหญ้าอันนี้หญ้า
เอาหญ้า <laughs> หญ้ามันติดมาด้วย นี่ค่ะ ฝีมือปลูกต้นไม้ของเฮียนะคะ นี่
ไปตัด
<laughs>
ไป
เฮียเอาให้ตรงๆ เอาดินเกลี่ย แล้วก็กดดินหน่อยนึง กดดินให้เขา ไม่ให้ลมพัดเขา เราจะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนถึงปากทางนะคะ ใครที่มีหน้าที่ตัดหญ้าก็ตัดหญ้า ใครมีหน้าที่ขุดก็ขุด ใครมีหน้าที่ปลูกก็ปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่น้องชายของเราเองนะคะ ไกรสอนภักดี น้องรัฐของเรานั่นเอง ตัดหญ้า วันนี้รับหน้าที่ตัดหญ้านะคะ แล้วก็น้องชาย อีกคนหนึ่งน้องวานะคะที่วาศรีจันทึกนะคะ รับหน้าที่ตัดหญ้าค่ะ
พอแล้ว
พี่สาวเราก็ลงมือเอง จัดการเองทำเองทุกอย่างนะคะ
เดี๋ยวปลูกช่วยลูกไป
ปลูกเองดำเนินงานเองนะคะ
เอาตอนนี้มาหมุนนึง
แข็งแรงแข็งแรงคุดตะเช้าหนูน่ะ <laughs> คุดตะเช้าหนูน่ะดูดู
ทางนู้นไม่ได้พูด ว่าคนที่ฉันทำงานอยู่ในสวนนั้นนั่นแหละ
เนาะ นะ
นายยอดไปพูดทางนู้นไปทางนู้นยังไม่ได้ไป200 กว่าต้นยังไม่
วันหนึ่งอันนี้
ได้ตายยังไม่เซ็ตเลย
ป๊าด ปลูกพริก200 กว่าต้นแข็งแรงคักแท้ ยอมแพ้เลย
ส่งบักทองกำลังใส่ปุ๋ย
<laughs> วันๆก็มือก็อยู่กระจอบกระจกอยู่เงี้ยเนาะ วัดวันน่ะเนาะ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่บ้าน
อ๋อจ้ะ
แค่หัวก็ไก่ก็หมดเวลาแล้ว
<laughs> คนอยู่ในไร่ในสวนในดินนี่แข็งแรงทุกคน
เดี๋ยว จะพอแล้วมั้ง ไอ้ค่ะของลุงมีพอโอ้ยดูสาวหน่อยสองสาวช่วยปลูกให้หน่อยค่ะ
นี่ที่เหลือ ขยันขยัน
สองสาว
มาเหมือนได้มาเที่ยวด้วย
ความลงลูกความลง
ได้มาเที่ยวด้วย ได้มาทำงานเพื่อสังคมด้วย
หนูความลง ความลง
สาวน้อย
แต่ความลง
ความลงแล้วดึงถุง
ยกช่วยกันประคองหญิงช่วยน้องด้วย
ดึงถุงออก อ่ะดูซิทำได้ไหมทำได้ไหมดูซิ
ช่วยกัน
<laughs>
ดึง
ดึงถุงออกสิลูก เก่งมากนะคะ
ไม่ออก
ค่อยๆลูกเดี๋ยวก็ออก
ช่วยกันโอ้โห
เก่งมาก ในที่สุดก็ทำได้นะคะ นี่เลย นี่ปลูกแล้ว
ถ้าเห็นขยะเก็บด้วยเด้อเก็บขยะด้วย
เด็กๆที่นี่น่ารักนะคะ
อันนี้พอแล้วพี่เดี๋ยวไป
น้องหญิง น้องหญิงกับน้องชื่ออะไรคะอีกคนนึงคะ
ตรงที่คุดด้วย
น้องนาเหรอคะ
เดี๋ยว น้องมะนาว
น้องมะนาวอุ้ย น้องหญิงกับน้องมะนาวนะคะ นี่ช่วยกันปลูก
รอก่อนค่ะ
เก่งมากๆค่ะ
เอามันพับไปไม่ตรงไหนบ่ะ เอา พูดแล้วเราก็ไปปลูกตรงลุงมีเลยใช่ไหมถ้าลุงมียังไม่คุดเราก็ไปปลูกนาไร่พี่เอก ที่เลยบ้านพี่หนิงมาเห็นไหมที่ติดนั่นแหละไปนะ
ผมก็เริ่มหมดเลยนะ
เอ้า
บ้านไร่วัชรพะบ่
วัชรพัฒน์
วัชรพัฒน์โอ้สวยเนาะ
นี่
นี่ป่าสวยๆเลยนี่ป่านี่เขาปลูกใหม่บ่เนี่ย
บ้านไร่วัชรพัฒน์
เดี๋ยวจะพาขึ้นเขาค่ะทุกคน ไปต่อไปต่อนะคะ
งานก็ฉันน่ะกดเล็ก คือทำไม่ได้กลับบ้านนอนแค่นั้น จ้า
49 ต้นนะว่าหรอ
ไม่เป็นอ้าว
มาปลูกตรงนี้ต่อค่ะ
49แล้วคุณเอานับดูเอาทำไมไม่เอาลงล่ะ
รอคนปลูกครับ
19
ที่ว่าแกลุงมีคุณหลุมแล้วคุณหลุมมา49 ต้น
ต้นไม้นับดูถ้าไม่พอเดี๋ยววิ่งไปเอามาหลุมเว้นหลุมว่า
เว้นต้น
เดี๋ยวปลูกเว้นเอา
โอ้ยมันโตมันเป็นต้นน้อย ต้นเว้นของต้นเว้นหรือจะได้ครับ
ไม่เป็นไรเราพี่ปลูกไปเลยเดี๋ยวของเรามีอีกวันนี้เธอเอาเดี๋ยวเราไปเอามาใส่ ปลูกไปทั่วเลย เอาไป ไปเขารูปลุง
เอา
ไม่
รูปเร็ว
เอาถนนเร็วถนน มาลุงมา ฮะ เอาเขามีคน ลุงมา มา เอาเด็กๆเอาแนวถนนลูกเอาป้ายที่จอดไม่ได้ เอาไป
เอาร้องเพลงไปด้วยปลูกไปด้วย ตอนนี้ปลูกมาถึงหน้าถนนแล้วนะคะ ถนนเส้นหลักค่ะทุกคน ถนนเส้นหลักกบินนครราชสีมานะคะ ปลูกไปเรื่อยๆถึงนู่นนะคะทุกคน ป่าธรรมชาติก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าเราปลูกเพิ่มนะคะ ปลูกต้นทองอุไรให้สวยงาม เวลามีดอกแล้วจะสวยสะพรั่งนะคะ ธรรมชาติบ้านเราน่าอยู่มากๆ
ลุงยังปลูกเองไงเดี๋ยวลุงไปเดี๋ยวให้ช่วยเอามาส่ง แค่นี้ก็งามแล้วเนาะ
พี่สาวเราปลูกเองทุกที่ ปลูกเสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะนำทีม จิตอาสาของเราไปพักทานข้าวนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครึ่งวันนะคะ
เริ่มผลก็ออกดอกแล้ว อีก3 เดือนก็ออกดอกแล้ว
ต้องได้กินรถ นักเรียนแล้ว ยอดแล้วคนเนี้ยสองคนเนี้ย
น้องหญิงนี่สู้ทุกช็อตเลย
ก่อน
น้องหญิงกับน้องมะนาว
เออ น้องมะนาวเหรอเนี่ย
น้องมะนาวค่ะ
อันนั้นเซ็ตป่ะเนี่ย โอเค หมดยัง โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านป้าสอนกัน เย้
เย่
บ้านป้าสอนกัน
<laughs> เสร็จตรงนี้ก็ไปรับประทานอาหารกันก่อน
เดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำที่บ้านย่า
ลงไปเลยนะนี่
เอาแกก็แม่กินข้าว เฮ้ยพี่เอาของไปเถอะเดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวฉันห่อให้
โอ้ยต้องบอก
โอ้ยไปเถอะไปเถอะเอาไปให้เขาตายด้วย ถ้างั้นเราต้องเอาเรือไปให้กินด้วย เราอย่าไปคิดเยอะ
ดีฝนตกให้
ยัง
ถ้าฝนไม่ตกต้นไม้เดี๋ยวจะไม่หดต้นไม้ฝนตก
เออ ไม่เย็นเขาเก็บขยะด้วยลูก